เลยค่ะ จะมีใครบ้างนะคะ ต้องไปถามพี่อ๊อฟศุภณัฐกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมอ๊อฟศุภณัฐนะครับ วันนี้มีข่าวดีจะบอกครับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับที่จะเกิดขึ้นในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะอย่างที่ทุกท่านรู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าคอนเสิร์ต Channel ทรี Power Team ปกติเราไปกันทั่วประเทศถูกไหมเพราะนั้นรอบนี้นะฮะพิเศษมากๆสำหรับชาวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมดารานักแสดงที่เรารวบรวมกันมานะฮะก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกันเนาะถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนจากละครดาวเคียงเดือนนี่ครับนำทีมโดยน้องเคนภูภูมินะฮะมากับน้องน้ำตาลเขาจะควงกันมาหวานในคอนเสิร์ตเลยเพราะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้ ครับกับละครอีกเรื่องนึงนะฮะเป็นละครเรื่องรักนี้เจจัดให้กับคุณโฬม พัชฏะเนาะคุณเพื่อนคณินครับแล้วก็คุณบัววันสิริกับคุณณัฐณัฐรัตน์แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่าพระเอกหล่อมากๆเอ่อมีพระเอกหนึ่งฮะก็คือคุณหมอก้องสรวิชญ์นะกับพระเอกสองคุณคุณอ๊อฟศุภณัฐนะฮะรับบทเป็นเสือในเรื่องนี้เนาะจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นนะฮะแล้วก็ยังมีคุณบอยโชคชัยกับน้องเจสซี่เจสสิก้าด้วยเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากทางฝั่งนักแสดงยังมีฝั่งนักร้องมืออาชีพด้วยนะใครที่เป็นแฟนทั้ง The Star เอ เอฟ ทุกคนต้องมานะฮะคุณก้างเดอะสตาร์ครับแล้วก็คุณเต้เดอะสตาร์แล้วก็พี่ตุ้ยเกียรติกมลนะครับแล้วก็ซานินิพาพรอันนี้ก็เรียกหัวกะทินะของทั้งสองฝั่งสองค่ายเลยแล้วก็ออฟด้วยนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับฟังให้ดีนะครับวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะฮะเราจัดกันแบบจัดเต็มแล้วงานนี้ฟรีทั้งงานครับงานเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วยังมีของแจกแบบเพียบมากมายเนาะเพราะว่านอกจากจะมีคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยมีบูธกิจกรรมให้ทุกคนได้ได้มาร่วมสนุกในกิจกรรมกันด้วยก็มาเจอกันได้เยอะๆเลยครับ
ค่ะย้ำกันอีกทีนะคะ แล้วมาเจอกันได้ค่ะในวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ณ สนามโรงเรียนโพธิมิตรวิทยาคม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ งานนี้นะคะ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ต่อ